เราก็จะมาสาธิตการทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ เอาเปลือกผลไม้มาทำนะครับ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องเอาน้ำเปล่าธรรมดาครับ มาใส่ถังนี้ไว้ประมาณ 10 วัน ถังนี้ก็มีความจุประมาณ 80 ลิตรนะครับ ในอัตราส่วน หัวเชื้อจุลินทรีย์ 1 ลิตร นะครับ ต่อน้ำ 80 ลิตร ก็จะเทลงไปแล้วก็ กากน้ำตาลครับน้ำตาลก็ 10 ลิตรมิลม เทเลยครับ เทลงไปเลย นะครับ เทประมาณครึ่งหนึ่งครับ จากนั้น เราก็จะใช้ ลักษณะของการกวนให้เข้ากันนะครับ ให้เข้าในอัตราส่วนที่พอดี แล้วก็ จะทิ้งไว้ประมาณ 10 วัน จากนั้นเราจะเอาเปลือกผลไม้นะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มกลิ่น นะครับไอ้ตัวนี้คือธาตุอาหาร เป็นหัวเชื้อที่เป็นธาตุอาหารให้กินกัน ให้จุลินทรีย์เดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนเลยครับ เดี๋ยวเอา เปลือกผลไม้หรือเศษอาหารมาใส่ไว้ในนี้ ทิ้งไว้ประมาณ 20 วันประมาณนั้นนะครับ จากนั้นก็จะออกไปใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูตรงวิธีที่เราทำไว้แล้วนะครับ ที่เราทำกันไว้ อันนี้ทำมาจากเปลือกผลไม้นะครับ นี่ครับ อันนี้ใช้งานได้แล้ว ซึ่ง ไอผลิตภัณฑ์ตรงนี้เราก็จะมาให้กับประชาชนทั่วไป แล้วก็นักศึกษานักเรียนหรือผู้สนใจต่างๆ ที่มาขอจากเราไปเพื่อไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือนนะครับ ที่ตรงนี้ซึ่งมาขอรับได้จากศูนย์เรียนรู้เขต wangthonglang ได้เลยครับ ไอ้นี่คือผลิตภัณฑ์ ที่เรา เตรียมไว้เพื่อจะแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับในตรงนี้ นะครับ อัตราส่วนวิธีการทำ จะมีขั้นตอนอยู่ตามนี้นะครับ ในวิธีทำก็คือมีกากน้ำตาล หัวเชื้อ EM เปลือกผลไม้แล้วก็น้ำเหมือนกับที่เราไปสาธิตตะกี้ไอผลิตภัณฑ์ตรงนี้ส่วนใหญ่เราก็จะออกมาไปในลักษณะของการดูแลต้นไม้ในศูนย์7 ไร่ ในใส่ต้นไม้ ซึ่งคุณประโยชน์ มีมากมาย ซึ่งครัวเรือนทุกครัวเรือนสามารถที่จะทำได้นะครับ ลอง ศึกษาดูอย่างน้อยก็เป็นยาฆ่าหญ้าไล่แมลง ราชโครกปรับปรุงสภาพดินได้หมดเลย นี่คือขั้นตอนของเรา นะครับ ผู้ใดสนใจก็มา ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่าย raksa ได้เลยครับ 025140514 ครับ